อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของมูลนิธิ โรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์นะฮะมูลนิธิเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยหลายสิบปีนะด้วยวัตถุประสงค์หลักก็คือ อันแรกเลยก็คือสนับสนุนงานของโรงพยาบาลตำรวจนะไม่ว่าจะเป็น ด้านเครื่องมือเครื่องไม้ที่มันอาจจะไม่พอเพียงมีงบ จำกัดนะอันนี้เราก็สนับสนุนนะฮะมีการหาทุนตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้นะฮะการก่อสร้างต่างๆการขยายโรงพยาบาลอันนี้ถือว่าเป็นภารกิจหลัก อีกหนึ่งภารกิจก็คือเรา จะมีการช่วยเหลือข้าราชการตำรวจนะโดยเฉพาะที่บาดเจ็บ จากการปฏิบัติหน้าที่นะอันนี้ก็ถือเป็นภารกิจสำคัญเรามีกองทุนพิเศษที่ตั้งขึ้นเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะนะแต่ว่าไม่ใช่ต้องบาดเจ็บจาก การปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียวเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วๆไปนะที่มันเกินกำลังของข้าราชการตำรวจนะเรื่อง การเงินการทองงบประมาณในการรักษาเนี่ยเราก็ให้การสนับสนุนนะอันที่3เนี่ยเรายังมีภารกิจไม่ใช่ช่วยแค่ ข้าราชการตำรวจ นะเรายังช่วยประชาชนทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันประชาชนที่ ขาดแคลนนะไม่มีเงินทองเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหนาสาหัสต้องผ่าตัดต้องอะไรมาเนี่ยนะอันนี้เราก็มีนะ แผนกสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยที่จะคอยดูแลนะแล้วก็ใช้งบประมาณจากมูลนิธิ ของโรงพยาบาลตำรวจอันนี้นะฮะอันนี้ถือเป็นภารกิจของมูลนิธิโดยตรงแล้วก็มูลนิธิก็จะยังคงปฏิบัติภารกิจนี้ต่อไป นะฮะเรา ก็อยากจะให้กำลังใจกับข้าราชการตำรวจนะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทุกๆท่านเนี่ยว่า ถ้ามีอะไรเดือดร้อนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลเนี่ยนะฮะ อย่าลืมมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจนะก็พร้อมที่จะช่วยข้าราชการตำรวจทุกคนนะรวมทั้งประชาชนด้วยนะครับ
ทั้งมูลนิธิทั้งท่านประธานท่านรองประธาน และนายแพทย์ใหญ่และผู้มีส่วนร่วมทุกคน ที่ช่วยดูแล ผม และข้าราชการ ทั้งหมดที่ได้รับบาดเจ็บ ผมก็อาจจะ มีความ อาจจะพูดไม่ค่อยออกเพราะว่ามันก็ดีใจที่ว่า ทาง หน่วยเหนือ ทางผู้บังคับบัญชา
ครับ
ยังได้ดูแลเอาใจใส่ยังไม่ทอดทิ้ง กับข้าราชการ แม้กระทั่งผมหรือทุกคนที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ผมก็ ขอบพระคุณท่าน และท่านทุกๆคน มากเลยที่ว่าได้อนุเคราะห์ ผมและก็ พวกผมที่ได้รับบาดเจ็บ ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณอีก
ครับครับครับ
ครั้งครับผมครับมันดีกว่า อันเก่าเพราะว่าอันนี้มันจะกระชับขึ้นการเดินและการทรงตัวมันจะดีขึ้น
อืม
แล้วก็เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าถ้ายืนสองขาแล้วเราสามารถจะหิ้วของหรือว่าจะไป ทำกิจกรรมอื่นได้
อืม
อาจจะไม่ถึงขั้นวิ่งอาจจะไปเดินออกกำลังหรือว่าขับรถได้เพราะว่าแต่ต้องเป็นเกียร์ออโต้นะไปใช้ชีวิตประจำวันได้ซึ่งดีกว่าขาทั่วไปขาทั่วไปมันจะมีข้อจำกัดเยอะ
อืม
อันนี้มันก็ดีกว่า
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังช่วงปรับตัวกับขาอยู่ ใจสำคัญที่สุดนะ ใจเพราะว่า ไม่ว่าคุณจะบาดเจ็บขนาดไหนจะสูญเสียขนาดไหนถ้าใจคุณไม่สู้ใจไม่ลึกขนถึงคนข้างหลังคุณก็จะเศร้าสำคัญที่สุดเหมือนกับผมใจสำคัญที่สุดเพราะว่าผมมองคนข้างหลังด้วยเพราะว่าถ้าเราเศร้าท้อคนข้างหลังก็เศร้าท้อกับเราเราจะป่วยคนหนึ่งหรือเราจะให้ป่วยทั้งครอบครัวมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าที่ใจที่สุดเลยขอบพระคุณท่านที่ว่าได้ให้การช่วยเหลือตัวผมเองแล้วก็ข้าราชการคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บคืออย่างน้อยก็ได้รู้ว่าองค์กรเราสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม้แต่ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นแม้กระทั่งที่ผมอยู่ที่ปัตตานีอะไรท่านก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งคนภายนอกอาจจะไม่รู้แต่ว่าผมก็บอกให้รู้ว่าหน่วยงานเขาไม่ทิ้งกันหรอก